บอกสูตรวิธีการล้างเห็ดยังไงให้สะอาดแล้วก็ดินออกเร็วนะคะ ขั้นตอนแรกเราเอาน้ำใส่กะละมังที่เราจะล้างเห็ดก่อนเลย ใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าเห็ดป่าที่เราไปเก็บวันนี้เก็บเห็ดละโงกหรือเห็ดไข่เหลืองมา แล้วฝนตกเขาก็จะมีดินเกาะ เรามีวิธีการล้าง ให้ดินออกง่ายๆ โดยการที่พอน้ำใส่แล้วเราเอาเกลือเนี่ยนะคะ ลงไปในน้ำเลย เสร็จแล้วนี่คือเห็ดที่เราได้มานะคะ นี่เป็นเห็ดไข่เหลืองหรือเห็ดละโงก ซึ่งมีดินติดอยู่ เราก็เอาลงไปในกะละมัง น้ำเกลือจะทำให้ดินที่เกาะอยู่กับเห็ดออกเร็วนะคะ เราก็เอาไปแช่น้ำเกลือเลย
Can we cuddle closer now? Like cats do meow, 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 meow. Wear your heart out on my sleeve and steal
นี่คือเห็ดผึ้ง
Dream of fantasy.
แข็งๆ เราก็นี่แหละค่ะ คือวิธีการที่เราจะล้างง่ายๆ ก็คือเอาน้ำกับเกลือผสมกันก็จะทำให้ดินหลุดออกจากเห็ดได้ง่าย เพราะนี่เขาเรียกเห็ดแดง หรือเห็ดน้ำหมาก เห็นไหมคะ เห็ดที่เราได้แช่น้ำเกลือไว้แล้วนะคะ เราก็มาล้างกันเลยจะได้แกงนะคะ ลูบออก ลูบออก เห็ดไข่เหลืองลูกโตๆ เห็นไหมคะ เราใส่น้ำเกลือแล้วดินเขาก็จะออกง่าย อันนี้เห็ดน้ำหมาก นี่เห็ดไข่เหลือง เห็ดละโงกบาน ล้างออกง่าย ก็นี่แหละค่ะ คือวิธีการล้างเห็ดง่ายๆ ก็คือเอามาใส่กับน้ำเกลือนะคะ ก็จะทำให้ดินที่อยู่กับเห็ดเห็นไหมคะ ออกง่าย สะอาดอ่อง เดี๋ยวเราก็จะได้เอาไปแกงกัน อันนี้เห็ดผึ้ง เห็นไหมคะ ก็ล้างไปแล้วหนึ่งน้ำ ทีนี้เราก็มาล้างน้ำที่สองก็จะใช้ได้แล้ว น้ำที่สองไม่ต้องใส่เกลือแล้วนะคะ น้ำที่สองใช้แค่น้ำธรรมดา แล้วก็เอาเห็ดที่เราล้างรอบแรกลงไปเลย เตรียมใส่หม้อที่จะแกง นี่ล้างบ่ยากเลย น้ำสอง เอาน้ำเปล่าใส่ แค่คนๆๆ ขึ้นโลด มาจ้ะ ดอกเห็ด มีแต่ดอกงามๆ เห็ดละโงก เห็ดเผิ้ง อันนี้แกงเห็ดเพิ่นว่าคันได้สามสีแฮ่งดี อันนี้สามสีเลยพี่น้อง สีชมพู อันนี้สีน้ำตาล อันนี้เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากนี่สีชมพูหรือสีแดง เห็ดน้ำหมาก รอบนี้ล้างบ่ยาก คนๆ แล้วก็เอาใส่เลย ใส่ในหม้อ เตรียมไว้แกง แกงใส่ใบย่านางกัน เดี๋ยวเรามาเก็บใบย่านางกันนะคะ อันนี้ใบย่านาง ใบใหญ่ๆ จากข้างหลังบ้านแม่เจี๊ยบเองนะคะ เราเก็บใบย่านาง เก็บให้พอ เราจะได้เอาไปคั้น เอาไปใส่กับแกงเห็ด เก็บให้พอเลยจ้ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปคั้นน้ำย่านางกัน แกงเห็ดเฮาก็มาคั้นน้ำย่านางกันก่อนนะพี่น้องเนาะ เพราะว่า คั้นแล้วเฮาก็มาใส่กับเห็ดที่เฮาล้างแล้ว น้ำย่านาง กรองเนาะพี่น้อง เอาน้ำย่านางใส่กับเห็ดเลย อย่างข้น พอแล้ว น้ำบ่ต้องหลาย เพราะว่าเดี๋ยวน้ำก็ออกมาจากโตเห็ดอีก เฮาก็ได้เห็ดกับน้ำย่านางแล้ว บัดทีนี้เดี๋ยวเฮาก็ไปเตรียมตำบักพริก เฮาก็จะมาตำบักพริก ตำบักพริกใส่กับหัวหอมก็พอ บ่ได้ใส่หลายแนวเด้อพี่น้อง แกงเห็ด แกงธรรมดา ตำพริกให้ละเอียดก่อน พริกใส่กับหอมแดงก็พอเด้อพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายอย่าง หัวหอมก็บ่ต้องใส่หลาย ตำแล้วก็เอาหัวหอมใส่บัดนี้ หอมก็ใส่สองหัว สามหัวก็ได้ ใส่หลายๆ ปอกหอมใส่ลงไป ทีนี้ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่สักสองหัวสามหัวก็พอนะคะ ใส่หัวหอมเนาะ ใส่หัวหอมลงไปแล้วทีนี้ก็ตำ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 ไปเลยนะคะ พี่น้อง ตำให้ละเอียดนะคะ จะได้เอาไปใส่กับแกงเห็ดเนาะ
พี่น้อง บ่ต้องไปใส่หลายอย่าง
อีโตไปใส่
เก็บใบนางรักค่ะ ใบนางรักหรือว่าผักอีตู่นั่นล่ะพี่น้อง เพื่อที่สิเอาไปใส่กับแกงเห็ดเนาะจ้ะ
เก็บใบมะขามอ่อนนะครับ ไปใส่แกงเห็ด มันสิได้ออกส้มๆ จักหน่อย แซ่บ
เก็บใบมะขามอ่อนเพื่อที่สิเอาไปใส่กันกับแกงเห็ด สิได้ออกรสส้มจักหน่อย สิได้แซ่บเนาะพี่น้อง
มาแกงเห็ดนะครับ มาแกงเห็ดนะครับ ใส่หม้อ แล้ว น้ำเดือดเอาพริกแกงลงครับ
ล้างครกพร้อม ก็เอาน้ำร้อนในหม้อนั่นล่ะพี่น้อง เอามาใส่ในครก แล้วก็เอาขวมลงไปในครกเลย เพิ่นบอกว่าการล้างครกล้างสากใส่ในหม้อแกงเห็ดสิเฮ็ดให้เฮาบ่เมาบ่เบื่อ เพราะว่าเป็นเห็ดป่าเนาะพี่น้อง อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นก็บอกมาอีกทีหนึ่ง
ตักตอนปลาร้า มาตักตอนปลาร้าใส่นะครับ
ใส่น้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง บัดทีนี้น้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกบ้านเฮานั่นล่ะ เวลาเฮาใส่น้ำปลาแดก เฮาก็ใส่โต ใส่ตอน ใส่เนื้อน้ำปลาแดกลงไปพร้อม เพราะว่าอันโตปลาสิเฮ็ดให้แกงเห็ดของเฮานัว เฮาก็ใส่ปลาร้าไปก่อนเนาะ เฮาใส่ปลาร้าแล้วเฮาก็ยังบ่ต้องใส่น้ำปลา เพราะว่าในน้ำปลาร้าก็สิมีความนัวความเค็มอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่ลงไปเลย
น้ำนัวได้ออกจากเนื้อปลาครับ สิได้นัวๆ แซ่บๆ ใส่เนื้อปลานำ ปล่อยไว้นะครับ นักหน่อย
เราใส่ไว้แล้ว เราก็ท่าให้น้ำเดือดอีกจักหน่อยหนึ่ง ให้เนื้อปลาที่เราใส่ลงไปน่ะสุกแล้วก็เปื่อย เราจั่งค่อยไปเอากระชอนออกเนาะพี่น้อง เพราะว่าปลาเปื่อยลงไป เพิ่นว่าเนื้อปลานี่ล่ะสิเฮ็ดให้แกงเห็ดหรือแกงป่าของเราอะแซ่บ มีความนัว
นะครับ ปลามันสิสุกแล้วครับ กดกดกดให้น้ำมันออก แล้วออก เปื่อยแล้วเอาออกนะครับ เปื่อยแล้วเอาออก นี่ครับ มันเปื่อย แล้วก็ใบมะขามอ่อนลงครับ ชิมลงไป
ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปนะคะ เพื่อที่สิเพิ่มความส้ม
ผงนัวครับ
สิได้มีรสชาติส้มน้อยๆ แต่เราบ่ต้องไปใส่หลายเด้อใบมะขามพี่น้อง
พากดังๆพร้อมครับ
เราบ่ได้อยากให้ส้มปานนั้น
แล้วก็ผงนัวนะครับ
ใส่น้อยเดียวก็พอจ้ะ
ใส่ลงไปครับ พอ นะครับ รอครับ แกงโดนเติบเลยครับ